สวัสดีค่ะ พี่ๆช่องฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะ วันนี้สิจะพามาชมนะคะรถนะคะกระบะแคปยกสูงนะคะ XL Plus Sport นะคะราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะมาในเครื่อง สองจุดสอง นะคะเกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะเดี๋ยวสิจะพามาชมนะคะว่าคันนี้นะคะออกรถในโปร เก้าพันเก้าร้อย มีแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็นสกู๊ปนะคะ ฝากระโปรงบานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนั่นเองค่ะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำนะคะ ตัดพื้นเป็นพื้นดำด้าน เห็นเด่นชัดเลยนะคะ แล้วก็มีมุมที่สวยด้วยนะคะ ในสกู๊ปตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้แรดนั่นเองค่ะ โลโก้แรดก็ทำเป็นสีดำเงานะคะ นี่เลยนะ ขยับมาดูที่ตัวกระจังหน้ากันบ้างนะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้ใส่เป็นกระจังหน้าทรงของ Raptor ค่ะ แต่ว่าเราทำลูกเล่นนะคะ เป็นตัวหนังสือ Ford F O R D นะคะ สีดำตัดเฉดนะคะ ตัวขอบเนี่ยเป็นสีแดงนั่นเองค่ะทำให้ตัวด้านหน้ารถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูที่ตัวไฟหน้ากันบ้างนะคะ รถ XL Plus Sport นะคะ รุ่นนี้เป็นไฟหน้า Multi Reflector ค่ะ กระจายแสงได้ดีนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าไปให้นะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะคะ ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่มาในโปรโมชั่นออกรถนะคะ ก็ใส่เป็นคิ้วล้อ ออฟโรด หก นิ้วนะคะ แล้วก็มีหมุดด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นหมุดหลอกนั่นเองค่ะ เท่ๆเลยนะคะ จับคู่กับตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ เป็นแม็กยอดฮิตเลยนะคะ ลายดอกไม้ขอบ สิบหก นะคะ จับคู่กับยาง Monster ค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ สองหกห้า นะคะ ทับ เจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ดีเลยนะคะ ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดแล้วก็ on road ก็ตามค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เป็นเครื่อง สองพันสอง นะคะ ดีเซลนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็มีไฟกระพริบด้วยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ที่ตัวด้านข้างนั่นเองค่ะ เบ้ารองมือคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาก็ติดเสริมหล่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขยับมาดูนะคะที่ตัวลายสติกเกอร์กันบ้างนะคะ ที่ทำให้ตัวรถคันนี้ดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนสีแดงนะคะ ที่ตัดกับตัวรถสีดำได้อย่างโดดเด่นเลยนะคะ มาพร้อมกับคำว่า Ranger ด้านข้างตัวรถนะคะ แบบนี้มีสองฝั่งเลยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็สาดโคลนนะคะ ถึงด้านท้ายรถเลยนะคะ และตัว roll bar เหล็กด้านท้ายนะคะ จะเป็น roll bar เหล็กเป็นงานของ ที ที วาย Off Road ค่ะ มีห่วงจับซ้ายขวานะคะสองฝั่ง และมีไฟเบรกให้ด้วยนะ นี่เลยค่ะ เป็นดวงที่ สาม นั่นเองค่ะ liner นะคะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็จะใส่ส่วนของข้อไฟท้ายไปให้นะคะ ด้านท้ายแบบนี้นะ เราใส่ทั้งหน้าและท้ายเลยนะคะ ส่วนสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ ด้านท้ายรถก็ติดไปให้เพิ่มเติมนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ กันชนท้ายนี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะเดี๋ยว เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถนะคะกระบะแคปยกสูง XL+ Sport คันนี้นะคะราคา หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถ เก้าพันเก้าร้อย นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะง่ายๆเลยนะคะทักเข้ามานะคะลิงก์ด้านล่างนะคะสิวางลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะหรือโทรสายด่วนนะคะโทรตรงหาสินะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง นะคะหรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ ค่ะสิริยินดีบริการนะคะถ้าเกิดคลิปนี้ถูกออกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะก็กดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์กดติดตามให้สิด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สิขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ